คณะกรรมการจัดงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์ ปีที่ 109 จัดพิธีคัดเลือกองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิม ประจำปี 2567 ถึง 2568 ณ ศาลเจ้าแม่หน้าผา อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ โดยในปีนี้มีผู้ที่ผ่านการคัดเลือกจากสาวงาม 37 คนเหลือ 5 คน ได้แก่หมายเลข 3 นางสาวที่คำพรศรีพุทธตาลหรือน้องน้ำ อายุ 18 ปี หมายเลข 7 นางสาวชนิดาภาอาจพึง หรือน้องเนิร์ส อายุ 16 ปี หมายเลข 9 นางสาวพรทิพย์บำรุงศรี หรือน้องเจนนี่ อายุ 19 ปี หมายเลข 22 นางสาวภัทรวรรณเกศสุนทร หรือน้องยีน อายุ 16 ปี และหมายเลข 31 นางสาวสุวารีชูเกียรติชัยศิลป์ หรือน้องนิชา อายุ 18 ปี โดยทั้ง 5 สาวงามได้เข้าร่วมพิธีเสี่ยงทายหรือปัวปวย เป็นองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิม ต่อหน้าองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ เพื่อเข้าร่วมในงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ ครั้งที่ 109 ประจำปี 2567 ถึง 2568 และสำหรับสาวงามผู้เสี่ยงทายได้เป็นองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิม ได้แก่หมายเลข 3 นางสาวที่คำพรศรีพุทธตาลหรือน้องน้ำอายุ 18 ปี ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ เป็นบุตรของนายณัฐพลศรีพุทธตาล และนางนุจรีเล็กแสงทอง จากนั้นได้จัดงานเทศกาลวันไหว้พระจันทร์ในค่ำคืนวันที่ 17 กันยายน หรือวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ของปฏิทินจีน ณ ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ และถือเป็นการประชาสัมพันธ์งานประเพณี แห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ ประจำปี 2567 ถึง 2568 ที่กำลังจะมาถึงอีกด้วย